ผลการดำเนินงานสถานการณ์โรคไข้เลือดออก อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ปี 2566 การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในบ้านผู้ป่วยและบ้านใกล้เคียงบ้านผู้ป่วย กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทั้งสองหมู่บ้านที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออก โดย อสม.เป็นกำลังสำคัญในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย พ่นหมอกควันบ้านผู้ป่วย พ่นระยะรัศมี 100 เมตรรอบบ้านผู้ป่วย และพ่นหมอกควันทุกหลังคาเรือนทั้งสองหมู่บ้านที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออก พ่นหมอกควันในโรงเรียน เขตพื้นที่รับผิดชอบที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออก รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ เรื่องโรคไข้เลือดออกในหมู่บ้าน เน้นย้ำมาตรการป้องกันโรคไข้เลือดออก สร้างความตระหนักให้กับประชาชน พ่นฆ่าเชื้อโรคด้วยเครื่องพ่นละอองฝอย ULV ทั้งสองหมู่บ้านที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออก พ่นฆ่าเชื้อโรคในวัด ในโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สนับสนุนเครื่องพ่นละอองฝอย ULV โดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่ ได้รับการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย สนับสนุนการพ่นหมอกควันทรายอะเบท โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสุมเส้า ให้สุขศึกษามาตรการป้องกันโรคไข้เลือดออก และช่วยกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย โดยทีม SRRT ระดับอำเภอ สรุปผลการดำเนินงานโรคไข้เลือดออกในปี